เมื่อวานนี้ครับมีสื่อถึง 3 สำนักนะครับได้สัมภาษณ์ Exclusive Interview กับ Bryan Mbeumo ครับนักเตะใหม่ของ Manchester United ครับนั่นก็คือ ซาเมรักเฮิร์ส ริโอ เฟอร์ดินานด์และก็ The Athletic ครับเขาออกมาเปิดเผยความในใจทุกอย่างเลยนะครับว่าทำไมถึงเลือกมาที่ปีศาจแดงช่วงระยะเวลาที่ทรมานกับการรอคอยที่แบบ 40 กว่าวันมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยอมรับตามตรงว่าได้คุยกับเอ็ดดี้ฮาวของนิวคาสเซิลจริงๆครับเช่นเดียวกับโทมัสแฟรงค์เจ้านายเก่าของเขาที่ไปคุมท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็พูดไปพูดมาครับเขาบอกว่าเขา เล่นได้หลายตำแหน่งครับเป็นปีกก็ได้เป็น playmaker ก็ได้และมั่นใจว่าจะแก้ ปัญหาการยิงประตูน้อยให้กับ
For a winger to just use his space
ปีศาจแดงได้อย่างแน่นอนและหล่นวาจามาว่าเขาเป็นได้แม้กระทั่งศูนย์หน้าครับทุกคนเพราะแมนยูนี่คืนนี้ตำแหน่งนี้เหลือเกินเช่นเดียวกับข่าวเมื่อวานที่นำเสนอไปวันนี้
in there and attacking as well.
24 ชั่วโมงยังคงเป็นไปแบบนั้นก็คือโอลิวัตกิน กับเบนจามินเชสโกอยู่ในเรดาร์ของแมนยูนะครับวันนี้มีกระแสวัตกินเลือกปีศาจแดงแต่วิลล่าโก่งราคาในขณะที่เชสโก้สจวตเพียสครับตำนานของสาริกาดงออกมายอมรับครับว่านักฟุตบอลที่มาจากต่างแดนน่ะมักจะเลือกเมืองใหญ่ เอาไว้ก่อนก็คือลอนดอนกับแมนเชสเตอร์ตรงเนี้ยนิวคาสเซิลจะเป็นรองปีศาจแดงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับแล้วก็มีการเปิดเผย Inside Training ครับเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยดีมากๆเลยทุกคนมีรอยยิ้ม และการที่ได้นักฟุตบอลใหม่มาพร้อมเข้าแคมป์ที่สหรัฐอเมริกามันดีกว่าการซ้อมที่แคริงตันเพราะจะไม่มีการเกิดเรื่องเจ้าถิ่นเอ้ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับก่อนที่ จะมาให้สัมภาษณ์เนี่ยเวลามาต่างกันที่อังกฤษครับวิดีโอคอลหาลูกสาวด้วยนะครับรวมถึงเ พิ่งมาสดๆร้อนๆเมื่อตอน
No, I think
5 โมงเย็นใครได้เห็นบ้างลุคชอให้สัมภาษณ์กับ United Stand แล้วก็
extremely tough league. I think
ทาง Sky Sport ยอมรับตามตรงว่าห้องแต่งตัวมีเรื่อง
really.
toxic ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับหลังจากที่เมื่อวานผมปล่อยเสื้อทีเชิ้ตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลใหม่ 2025-2026 ไปนะครับก็คุณผู้ชมโอ้โหชื่นชอบแล้วก็ส่งเข้ามาสั่งกันมหาศาลเลยนะครับก็เรียบร้อยครับ16 ตัวหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับมี1ตัวเป็นของผมเป็นคนที่ 17 นะครับตาม step ครับวันนี้ผมจะเปิดรับ pre-order ซึ่งมีไซส์ที่เมื่อวานไม่ได้เอาเข้ามาด้วยนะครับก็คือคุณผู้หญิงครับหลายคนบอกว่าอยากซื้อให้แฟนใส่เขาชอบใส่เป็นเสื้อคู่กัน
Yeah, I wanted a new
ถ้ามันเป็นเสื้อพวกแบบแฟชั่นอ่ะเขาชอบแบบให้แฟนใส่ตัวนึงแล้วก็ตัวเองใส่ตัวนึงใช่ไหมครับ
You don't
มีไซส์ XS ด้วยนะครับสำหรับสุภาพสตรีเล็กสุดเลยนะ
Manchester, we have to
แล้วก็เมื่อวาน S มันมีตัวเดียวเนอะหลายคนบอกอุ้ยผมอยากใส่ให้มันกระชับหน่อยเพราะว่ามันเป็นไซส์ยุโรปสั่ง
that's
S เข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ใหญ่สุดมีถึง 3XL เลยนะแล้วเป็น 3XL ยุโรปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ 2XL 3XL ไทยเนี่ยคุณใส่ได้แน่นอนอยากจะมีเสื้อเชิ้ตสักตัวแล้วมันผ้าหนานะครับไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยมันจะทำให้เห็นสัดส่วนดูตัวใหญ่หรือเปล่าไม่ครับเป็นเสื้อสีขาวก็จริงครับแต่ว่าพอผ้าหนา มันจะใส่แล้วดูสว่างครับแล้วคือสว่างก็จริงมันจะไม่ผมการันตีว่าใส่ไม่อ้วน นะครับเพราะว่าผ้ามันหนาไงเอาง่ายๆสอดมือแบบนี้ยังไม่เห็นเลย นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันพัง
And it goes
ถ้ามันเป็นตัว training ผมจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันรัดนะคุณต้องเผื่อไซส์นะอันนี้ไม่รัดใส่ได้เลยนะครับก็เปิดรับ pre-order ครับตั้งแต่ไซส์เล็กสุดคือ XS S M L XL 2XL และ 3XL เลยนะครับราคาเดิมครับที่คิดให้เอาไว้ก็คือตอนแรกมันมาค่อนข้างแพงเพราะเป็น New Arrival ควรจะปล่อย 2599นะผมแบบมันแพงไปหน่อย ผมก็ไปขอส่วนลดซึ่งได้ส่วนลดนาฬิกาข้อมือมาเดี๋ยวค่อยปล่อย
Your chest out.
นะครับอันนั้นไว้ล็อตหน้าแต่ว่ารอบนี้ เมื่อได้ส่วนลดนั้นผมก็ลดให้เอง
Like this is the
เอาไปเลยครับ 2,399 บาทราคาเดิมที่ไลน์ตรงนี้ครับ pre-order เข้ามาครับจะได้ของภายใน 3 สัปดาห์ ตั้งแต่ไซส์ XS เล็กสุดยัน 3XL ไม่อยากให้คุณพลาดตัวนี้เพราะมันเป็นทีเชิ้ตที่ระดับโลกจริงของงานของ Adidas ครับ เรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้ครับผมจะไปเริ่มต้นจากไบรอัน Mbeumo ก่อนครับหลังจากที่เขาเปิดเผยความในใจเป็น Exclusive Interview กับ 3 แหล่งนะครับจริงๆริโอเฟอร์ดินานด์ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาไปช่วยสโมสรเนี่ยโปรโมทเสื้อฤดูกาลใหม่ทั้งเหย้าแล้วก็เยือนขับรถทำคอนเทนต์กับเวลูนี่เลยนะครับแล้วก็ซาเมเคิร์สรวมถึงแอตเลติกนะครับผมเอามาจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก่อนเพราะว่าค่อนข้างตรงประเด็นครับ Mbeumo ยอมรับตรงๆว่าเขาคุยกับผู้จัดการทีม ทั้ง 3 คน เอ็ดดี้ฮาวนิวคาสเซิลโทมัสแฟรงค์ทีมใหม่สเปอร์และรูเบนอาโมริม ถามว่าทำไมปฏิเสธ 2 ทีมนั้นแล้วตัดสินใจเลือกแมนยูไนเต็ด เขาบอกว่ารอให้ครบ ทั้ง 3 โปรเจกต์ก่อนนะครับแล้วเขาเลือกครับเหตุผลที่เลือกแมนยูไนเต็ดเพราะว่าเป็น big club ก็พูดตรงๆว่าแมนยูเป็นสโมสรใหญ่ เลือกอีกอย่างหนึ่งเพราะโปรเจกต์ที่อาโมริมเอามา เล่าให้ฟัง รู้สึกมีความ challenge แล้วก็พูดคุยกับอาโมริมเป็นไปด้วยความบวกอะ friendly และตรงไปตรงมานะครับผมมีความรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ชนะ และมีความกระหาย ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งกับโปรเจกต์นี้ซึ่งแม้ว่ามันจะเป็น เรื่องของอนาคตนะครับแต่ว่าอยากจะทำให้เต็มที่แล้วก็ฟัง คำพูดดูแล้วผมน่าจะคลิกกับแผนเนี้ยก็เลยเลือกปีศาจแดงอีกหนึ่งสาเหตุเลยหลักๆสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเขาบอกว่า ทุกคนน่ะอยากเล่นในเวทีที่มันยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับนักฟุตบอลการได้เล่นในสนามบอลที่ยอดเยี่ยมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบเลอค่าโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นหนึ่งในนั้น การได้จินตนาการว่าจะได้เล่นในสนามแห่งนี้ทุกๆ2สัปดาห์คือเป็นทีมเจ้าบ้านน่ะโหมันดีมากผมอยากจะเล่นเป็นฝั่งเดียวกับโอลด์แทรฟฟอร์ดมากกว่าเพราะปกติเขามาเป็นเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมเขาต้อง play against United ตอนนี้ก็คือ play with แล้วนะครับแล้วก็ เล่าให้ฟังถึงความทรมาน ในการรอคอยเพราะดีลมานานมาก ดูเหมือนจะง่ายเขาก็เปิดตัวตั้งแต่ไปดูรถแข่งแล้วใช่ไหมว่าเขาเนี่ยเลือกปีศาจแดงเขาไม่ไปที่ไหนเลย แต่ว่า เรื่องราคามันก็ต่อรองกันอยู่ซึ่ง Mbeumo เขายอมรับตามตรงว่าเขาก็จดใจจดใจจ่อรอคอยแต่เขา ไปพักผ่อนเลยเขาอยากจะพักทั้งใจแล้วก็กาย แล้วก็เชื่อมั่น ในคนรอบข้างก็คือเอเจนต์เขาว่าเดี๋ยวมันจะคุยได้สำเร็จรุ่ร่วงพยายามมองในแง่บวกแม้ว่ามันจะนาน แล้วก็คิดซะว่าถ้ามันจะเกิดมันต้องเกิดถ้าจะได้ย้ายเดี๋ยวผมก็จะได้ย้ายเองก็เป็นไปตามที่แหล่งข่าวเราเคยนำเสนอครับเป็นลอรี่วิทเวลนะครับบอกว่า อย่าคิดว่า Mbeumo จะ strike เบรนท์ฟอร์ดเหมือนโยเคเลสที่ทำกับสปอร์ติ้งเขาไม่ทำแน่ๆวันนี้เขาพูดออกจากปากเองว่าเขาใจเย็นๆค่อยๆรอ เป็นไปตาม step ก็ถือว่าเป็นคนมีความอดทนนะสิ่งนี้มันจะส่งผลในสนาม เขาเองจริงๆนะครับเดี๋ยวเรารอดูได้เลยเพราะเขาเคยพูดว่าตัวเขาเองเนี่ยดูเหมือนเป็นคนแบบ สงบร่มเย็นใช่ไหมฮะดูเป็นคนเงียบๆแต่เวลาลงไปในสนามบอลเนี่ยเขาจะเปลี่ยนบุคลิกเป็นไฟทันทีนะครับทีนี้พอพูดถึงตำแหน่งครับเขาก็บอกเขาเล่นหลายตำแหน่งมากเลย อยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นปีกเป็นหลัก playmaker ก็เคยทำกองหน้าก็ทำมาแล้วซึ่งผมไม่อยากจำกัดตัวเองว่าตำแหน่งไหนดีสุดผมเล่นได้หมด ตัวรุก แล้วก็ เล่นเบอร์10เล่นเบอร์9ก็ได้เป็นปีกก็ทำได้ และสมัยเนี้ยมันต้องปรับตัวนักฟุตบอลไม่ควรจะไป specific มันว่าคุณเป็น winger คุณเป็นปีกเท่านั้น ผมสามารถทำได้หมดแม้กระทั่งกองหน้าเบอร์9ผมก็ทำได้ ผมมั่นใจว่าผมจะแก้ปัญหาการยิงประตูของทีมได้อย่างแน่นอน นะครับแล้วก็ต่อให้ผมเป็นศูนย์หน้าผมก็ทำได้ ศูนย์หน้าอาจจะมีความรับผิดชอบเยอะในการที่ต้องผลิตสกอร์20ประตู25ประตูต่อ1ซีซั่นแต่ผมก็ทำมาแล้วก็คือ20ลูกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับพร้อมทุกตำแหน่งที่อโมริมจะส่งเขาลงนะครับก็ถือว่าโอ้โห positive อีกต่างหากนะครับทีนี้เรื่องของนอกสนามครับเขาบอกว่า เขาไม่ได้เป็นนักเปียโนขนาดนั้นเหมือนผมที่เคยเล่าให้ฟังไป นะครับเขาบอกว่าการเล่นฟุตบอลท่ามกลางคน 7-8 หมื่นคนเนี่ยยังดีสักว่าเขานั่งเล่นเปียโนต่อหน้าคนไม่กี่คนเขาเขิน เขามีความรู้สึกว่าเขาเล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเพิ่งจะมาเอาจริงเอาจังเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับส่วนไอ้เรื่องเชสคือหมากรุกเนี่ย ถามว่าเก่งไหมผมได้800คะแนนใน chess.com ผมไม่รู้ว่าผมจะอธิบายยังไงเขาพูดแบบนี้ ป๊อปวีระพลก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้เล่นหมากรุกนะครับแต่เขาบอกว่ามันเป็นความคิดที่ดีมาก เล่นฟุตบอลมาเหนื่อยกายแล้วผมอยาก ฝึกสมองก็คือการเล่นไอ้เนี่ยดูคำพูดคำจาแล้วก็ ทัศนคติเนี่ย เป็นคนทำอะไรมีความคิดและใจเย็นนะ รอบคอบพิจารณาได้อย่างถี่ถ้วนนะครับเขาก็ฝึกสมองเขาบอกเขานั่งดู Netflix เรื่อง The Queen's Gambit ไม่รู้เรื่องเลยผมใครมีข้อมูลเคยดูหนังเรื่องนี้ ส่งข้อความเข้ามาบอกในคอมเมนต์หน่อย The Queen's Gambit เขาบอกเขานั่งดูแล้วอยากจะชวนโจโฉเซิร์กซีมาเล่นด้วยกัน ป๊อปวีระพลก็ไป get คุณผู้ชมใครเป็นคอหนังบอกผมหน่อยแล้วกันนะส่วนลิโอกลับไปที่เฟอร์ดินานด์ เนี่ยผมยังไม่ได้ดูเต็มๆเขา ถามคำถามนึงซึ่งตรงมากเขาบอกว่า
What was good about his game
เบรนท์ฟอร์ดเก่าอ่ะโอลิวัตกินคุณเคยเล่นด้วยกันมาแล้ว
you I presume it's like only
เขาเก่งขนาดไหน
times, yeah.
ทาง Mbeumo บอก complete อ่ะ
Yeah, of course.
complete คือสมบูรณ์แบบ
For me, it's like
เป็นนักเตะกองหน้าที่ลงมาเล่นร่วมก็ได้
it's for me like
วิ่งช่องก็ เก่ง
yeah, it's like
แล้ววิ่งแนวลึกดี
like
เวลาวิ่งออกตัวแบบนี้ปีกอ่ะ
drop to the center in behind, and I can give the for
จะชอ บจ่าย ให้แล้วมีจังหวะ ที่ดีเนี่ย มันมีโอกาสเป็น assist ได้มันมีโอกาสเป็น last pass ได้
me or for either
เลย ผมอยากแนะนำคำนี้ครับทุกคน
for his space
นี่เป็นคำที่นักฟุตบอลพูดบ่อยมากแล้วผมชอบเจอ
So
เวลาเราทำอ่านข่าวใช่ไหมครับ
he can as well. So you know.
มันจะมี goal assist assist ก็คือการส่ง
Just talking about that, I've always said this about Man United players.
ให้เพื่อนทำประตูใช่ไหมครับนักบอลชอบใช้คำนี้บ่อยมากครับ last pass ครับ last pass คือการจ่ายจังหวะสุดท้ายก่อนที่เพื่อนจะยิงเข้ามันคือ assist นั่นเองครับแต่เขาชอบใช้คำว่า last pass เขาไม่เรียก assist กันนะครับก็เป็นคำพูดที่ดีแต่เขาบอกว่า
For me,
นักเตะอย่างเงี้ยปีกชอบเพราะว่าจะ
competitor, and
มีโอกาสวิ่งใช้ความเร็วแล้วปีกก็ จะแทงทะลุให้กองหน้า
yeah, and so yeah,
วิ่งไปทำประตูได้นะ เพราะฉะนั้น
I always set
ก็ ชื่นชมเพื่อนร่วมทีมเก่าอย่าง
I don't set limits on myself and where I can
โอลิวัตกินจริงๆครับ
when I.
ทีนี้เราข้ามฟากไปที่เบนจามินเชสโก้บ้างนะครับหลังจากที่เมื่อวานอัปเดตไปแล้วว่าตัวไลป์ซิกต้นสังกัดกับนักเตะจะตกลงกันได้ต่อเมื่อมีทีมที่นักฟุตบอลอยากไปค่าตัวจะอยู่ 60 ถึง 69 ล้านปอนด์บวก8 add-on นะครับซึ่งดีลนี้มีนิวคาสเซิลกับแมนยูจ้องอยู่ เป็นตัวเต็ง หลายฝ่ายมองว่าสาริกาโดงเป็นต่อปีศาจแดง เพราะว่าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและ PSR กว้างกว่าเพราะแมนยูเนี่ยถ้าไม่ขายการาโชโอกาสลงทุนก็ยากเพราะว่านี่ใช้เงินอนาคตแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดครับตำนานอย่างสจ๊วตเพียสครับ ทันกันใช่ไหมครับสจ๊วตเพียสตำนานของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเขามองในมุมที่เขาเคยไปเล่นบอลต่างแดนเขาบอกว่าจริงๆอ่ะปีศาจแดงมีข้อนึงที่มีภาษีดีกว่าคือเมืองครับ เหตุผลเพราะว่านักฟุตบอลที่มาจากต่างประเทศเช่นคนเนี้ยสโลวีเนียใช่ไหม จะมาเล่นที่อังกฤษเนี่ยไม่ลอนดอนก็แมนเชสเตอร์ไม่แมนเชสเตอร์ก็เบอร์มิงแฮมมันเป็นเมืองใหญ่ส่งผลต่อครอบครัว นะครับเหมือนกับถ้าหากเป็น มาเมืองประเทศไทย ภาคกลางก็กทมปทุมธานีนนทบุรีถ้าไปอีสานจังหวัดใหญ่ก็ขอนแก่นบุรีรัมย์แบบนี้ครับคือมันสะดวกกับ แล้วก็หาข้อมูลง่ายกับคนที่มาจากต่างแดนนะเพราะฉะนั้นจุดนี้สจ๊วตเพียสมองว่า ปีศาจแดงถือภาษีดีกว่าไม่ใช่ว่าแค่ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก แค่ได้ค่าจ้างมากกว่านะครับเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับก็เป็นมุมที่หลายคนไม่ได้มองนะครับมีอัปเดตเท่านี้ครับสำหรับเบนจามินเชสโก้นะครับก็ยังคงไล่ล่ากันอยู่ซึ่งสัปดาห์นี้เขาบอกเขาจะตัดสินใจนะครับเราข้ามไปที่ training session กันบ้าง ล่าสุดเนี่ยนักข่าวไปดูซ้อมปีศาจแดงซ้อมด้วยรอยยิ้มทุกคนมีความสุขทุกคนเหมือนได้ละลายพฤติกรรม นะครับคุณย่ากับ Mbeumo ฟิตขึ้นทุกวัน มี คุณย่าไปผลักให้คอบี้เมนูไปเป็นลิงชิงบอล เฮ้ยผมก็งงเมื่อวานนี้เห็นอามัดกับ Mbeumo โดน อุโมงค์ตบหัวนะครับอาจจะเล่นลิงชิงบอลแล้วแพ้มั้ง นะครับนักข่าวเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ามันเป็นข้อดีมากๆกับการที่คุณได้นักบอลใหม่ มาทัน pre-season เหตุผลว่าอันเนี้ย มันเป็นที่ใหม่มันต่างบ้านต่างเมืองมันไม่มีความเป็นเจ้าถิ่น ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจอ๋อก็คือสมมุติว่าถ้านักฟุตบอลใหม่มากลางคันหรือมากลางซีซั่นเนี่ยปรับตัวยาก เพราะว่าเวลาคุณไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไปที่คาร์ริงตันเนี่ย นักบอลทุกคนอ่ะมันมีเจ้าถิ่นอยู่แล้วบรูโน่อย่างเงี้ยมันซ้อมคาร์ริงตันมาเป็น 500-600 รอบแต่พอนักฟุตบอลทุกคนมารวมตัวกันที่ใหม่ไป นิวเจอร์ซีย์ไปชิคาโกไปแอตแลนตา มันก็คือเป็นเพื่อนกันอ่ะมันเหมือนกับต้องมีแคมป์ละลายพฤติกรรมซึ่งพวกนี้มันก็จะเจลกันได้ไว นะครับเขาบอกเป็นข้อที่ดีมากๆเลยนะแล้วบรูโน่ เฟร์นันเดสก็ยังคงเป็นฮีโร่ของทุกคนเหมือนเดิมนะครับไปเล่นเบสบอลแล้วมีคนบอกเขาชอบมากนะครับไปเล่นมา2 รอบหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะมาให้สัมภาษณ์กับมีเดียสโมสรวิดีโอคอลหาลูกครับอันนี้ไม่มีภาพนะครับทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวส่วนตัวของเขาแต่เขานักข่าวมีเดียสโมสรเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าคืออังกฤษกับอเมริกาเวลาห่างกัน มาติลดี้ครับลูกสาวบรูโน่วิดีโอคอลลูกสาวถาม Who are you แกคือใครนะครับแล้วเขาเอาบอก I'm Bruno คุณ ลูกสาวจะเล่นแบบนี้เพราะลูกสาวผมผิงอันก็เล่นแบบนี้ครับเวลาจะเปิดประตูบ้านนะครับอันนี้ฟังแล้วก็ขำผมต้องไปเคาะประตูแล้วลูกสาวเขาจะบอก Who are you ว่าเป็นโจรหรือเปล่าบรูโน่ก็เป็นแบบนี้ครับคุยกับลูกสาวเสร็จแล้วก็ ไปสัมภาษณ์นะครับซึ่งนักข่าวเล่าให้ฟังว่า ยังคง friendly ถ่ายรูปกับทุกคน มีแฟนคลับอเมริกาคนหนึ่ง ที่อายไม่กล้าถ่ายรูปบรูโน่ถามเป็นไงเหนื่อยเปล่า Are you tired มาถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ คือให้เกียรติแฟนบอลดีมากๆแล้วนักเตะแมนยูทุกคนมีความรู้สึกว่าสหรัฐอเมริกาก็ถือว่ามีมารยาทนะครับไม่เหมือนกับตอนที่มาเอเชียเขาดูไม่ค่อยชอบแฟนบอลมาเลเซียเท่าไหร่อันนี้เราคุยกันเองนะครับแล้วก็หลังจากที่ซ้อมเสร็จ1ชั่วโมงเนี่ย สโมสรก็จะให้นักเตะฟรี นะครับอยากทำอะไรก็ทำตอน1ชั่วโมงนั้นคำว่าทำอะไรก็ทำคือบางคนอาจจะไปซ้อมยิงจุดโทษต่ออาจจะไปเข้ายิมเพิ่มหน้าอก นะครับบางคนอาจจะมียิงฟรีคิก แบบนี้แหละครับแล้วก็ความฟิตดูดีขึ้นแต่ Mbeumo น่าจะทัน นัดเจอเอเวอร์ตัน4สิงหาคมเลยนะเวสต์บราวน์ซึ่ง เป็น ambassador ของสโมสรเขาบอกว่าดูนักเตะ พร้อมมากเลยกับซีซั่นใหม่นะครับทุกคน เต็มไปด้วยความ positive ครับอย่างไรก็ตามครับตอน 5 โมงเย็นที่ผ่านมาครับก็เป็นเรื่องใหญ่ ตอนแรกผมจะปิดจบข้อมูลเท่านี้นะลุคชอไปให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตกับ United Stand United We Stand บอกว่ายอมรับตามลุคชอเป็นคนพูดตรงเวลาสัมภาษณ์จริงๆไม่ควรให้พูดบ่อยเพราะว่าโพล่งออกมาหมด จำได้ตอนรอบชิง ที่แบบ พูดแย่มากอะประมาณว่าเขาหัวร้อนนะเขาโมโหแล้วเขาบอกว่านักเตะทุกคนแม่งไม่ดีพอเลยอะไรแบบนี้รอบนี้เขาบอกว่า ยอมรับตามตรงก่อนนะเนี่ย
His
มันมี toxic ในห้องแต่งตัวจริงๆบรรยากาศ
mentality, his demands,
มัน unhealthy อ่ะ
he's extremely tough on the group. I think
มันไม่ดีเลยอ่ะ
he leaves no stone unturned, and I think
ซึ่งมันก็ส่งผลต่อ ความฟอร์มการเล่นที่หายนะในสนาม
there's stragglers in this group
สิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยจะส่งผลต่อ
He's made that very clear.
ผลการแข่งขันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ย
He
รูเบน อโมริมพยายามจะแก้ไขอยู่ เขาก็ชื่นชมอโมริมว่า
on how
สิ่งที่อโมริมทำอ่ะไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงนักฟุตบอลเขาไม่พูดชื่อนะ
will be best and his choice, and
ถอดคนนู้นออก drop คนนี้เนี่ย
players were behind him and
โค้ชไม่ได้ทำเพราะ
on his ideas
ความชอบแต่ทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูก ต้อง
in this team. And
ลุคชอพูดแบบนี้เลยนะฮะพูดแบบนี้เลยนะครับ
a real team,
ก็พอเดาออกว่าหมายถึงใครนะ
like the group
โค้ชไม่
is together.
ใช่ทำ
I think
สิ่งที่เขาอยาก ทำ
that's something that we need to keep
หรือสิ่งที่เขาชื่น ชอบ ด้วยรสนิยม
to make us more of a family, and
แต่ที่เขาทำทุกวันนี้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทำโอ้ชัดไหมฮะไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังแต่แบบอันไหนมันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้มันต้องแก้ไขกันยอมรับตามตรงว่าก่อนหน้านี้ห้องแต่งตัวมัน
everyone.
toxic มาเวลานี้นะผมใช้คำว่ามัน close มันใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่ผมย้ายมาลุคชอเป็นนักเตะ senior ที่สุดนะครับ พอไม่มี DKR แล้ว ลุคชอบอกว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วว่า เคยมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดแต่เขาไม่ได้บอกว่าปีไหนแต่นาทีนี้มันใกล้เคียง กับวันนั้นแล้วนะครับอโมริมเองพร้อมเต็มที่แล้วก็อยากให้นักฟุตบอล เล่น 100% ในสนามซ้อมถ้าคุณเล่นแค่ 85-90% นะเขาไม่ happy แน่ แล้วผมบอกเลยนะถ้าคุณซ้อมไม่ดีนะคุณไม่ได้ลงแน่ฤดูกาลหน้ามันเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับก็เลยเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเขาบอกว่าอโมริมไม่แคร์เลยนะครับไม่สนใจว่าเองคือใคร นะครับก็เขาก็งัดกับเซอร์จิมได้เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ฟัง นะครับหนักๆเป็นของ Mbeumo นะครับใครตามประเด็นไหนไม่ทันลองไปย้อนฟังกันดูแล้วกันวันนี้พูดหลายประเด็นมากๆเลยนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายวันนี้เราเปิด pre-order เสื้อตัวนี้ครับทุกคนใครสั่งทันบ้างครับ16ตัวยินดีด้วยส่วนใครสั่งไม่ทันก็อย่าเพิ่งด่าน้องผมนะครับก็ pre-order ได้นะครับเสื้อตัวนี้ยังมีแต่ Stone Rose อ่ะน่าจะมีไซส์น้อยมากแล้วนะแต่เอาตัวนี้ก่อนเมื่อวานนี้ใครสั่งไม่ทันนะครับผมไปดูมาให้แล้วผู้หญิงมีไซส์ XS pre-order ได้นะครับตัวเล็กสุดเลยนะครับเผื่อว่าแฟนอยากให้ใส่เป็นเสื้อคู่กันนะครับเสื้อแบบนี้ก็ไม่ต้องเสื้อบอลแล้วผู้หญิงก็น่าจะใส่ได้นะครับเป็น T-shirt ระดับโลกของ Adidas นะครับก็เปิดรับ pre-order ตั้งแต่ไซส์ XS ถึง 3XL เลยนะครับแล้วเมื่อกี้เอาให้ดูครับเป็นผ้าที่หนาเพราะฉะนั้นคนที่แบบอาจจะหุ่นหมีหน่อยไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนนะครับผ้ามันหนาครับทำแบบนี้ยังไม่เห็นสัดส่วนเลย นะเพราะฉะนั้นมีไซส์ใหญ่ระดับ 3XL ยุโรปคนที่ตัวใหญ่ก็ใส่เผื่อใส่กางเกงยีนหล่อแน่ อย่างเท่เอารูปมาให้ดูผมเคยใส่ ไปหัวหินน่ะแล้วใส่เสื้อแฟชั่นเหมือนไม่ต้องเสื้อบอลตลอด เมียจะได้ไม่ด่านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ 2,399 บาท pre-order ได้ตั้งแต่ไซส์ XS จนถึง 3XL เลยนะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำ เรื่องหลุยส์ ดีอาร์ตอยากรู้ไหมว่าทำไมบาเยิร์นต้องการเขาขนาดนั้นและคนที่ออกจากลิเวอร์พูลทำไมมักจะล้มเหลวไปดูได้ต่อช่องวงในเจอกันตอนเช้าครับ